สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เมื่อวานนะครับฮานอยชุดรวมนะครับ เข้าเจาะรอบพิเศษและรอบปกตินะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี ก็หลุดไปนะครับ ถ้าฮานอยชุดแยกนะครับสูตรเดินดีผมก็จะนำมาแบ่งปัน อ่าเหมือนเดิมนะครับผม ช่วงนี้ก็ตาม นอยชุดรวมไปก่อนนะครับผม เลขเด่นนะครับผม เจ็ดและแปดนะครับ ฝันเจ็ดนะครับผม ตัวเจาะนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะครับ แปดสอง แปดสี่ แปดห้า และแปดเก้านะครับ เลขสามตัวนะครับ เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสี่ เจ็ดแปดห้าครับ หวยลาวนะครับผม หวยลาวก็ สูตรหลุดมาสองงวดแล้วนะครับผม งวดนี้ก็ พิจารณาเป็นแนวทางกันนะครับ เลขเด่นนะครับผม สองและห้านะครับ พันสองนะครับ สองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองแปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก และห้าแปด เลขสามตัวนะครับสองสองหนึ่ง สอง สองสี่นะครับ และ สอง ห้าแปดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับและกด ติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ